One, two, three, four.
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่
สวนเทพหยาค่ะ
จังหวัดสงขลาอำเภอสิงหานครนะครับตำบลป่าขาดครับ วันนี้เราทำอะไรกันบ้างครับ
วันนี้เรามาดูแปลงสาธิตค่ะ แล้วก็มาดูภูมิปัญญาท้องถิ่นของที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนมาทัวร์สวนเทพหยานะคะ ส่วนแรกที่เราจะพาเพื่อนมาทัวร์นะคะ ก็คือ การจัดการน้ำของสวนนะคะ ส่วนแรกนะคะ ก็จะมีการจัดการน้ำโดยการใช้ปั๊มสูบ ส่วนที่2นะคะ จะจัดการน้ำโดยการใช้แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ส่วนบ่อที่3ของที่นี่นะคะ ก็จะมีการเลี้ยงหอย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการเลี้ยงแหนแดง ภายในฟาร์มก็ยังจะมีการเลี้ยงบ่อมูลไส้เดือนด้วยนะคะ บริเวณนี้เลยค่ะทุกคน ระหว่างทางเดินเราก็เจอมะพร้าวลูกใหญ่มากๆเลย นอกจากมะพร้าวแล้วภายในสวนยังมีกล้วยด้วยนะ ที่สวนจะมีการเลี้ยงหนอนนกด้วยนะทุกคน เลี้ยงเอาไว้ทำปุ๋ยเป็นยาฆ่าแมลง นอกจากนี้ก็ยังเลี้ยงมูลไส้เดือนด้วย แถมยังมีผึ้งเบญจรงค์ด้วยนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้นะคะ ภายในสวนก็ยังเลี้ยงสัตว์ต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ มาถึงช่วงที่2นะคะ อันนี้ก็คือวิทยากรของเราค่ะ ก็คือพี่น้อง วันนี้พี่น้องจะพาเรามาทำหูหิ้วจากใบตาลค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆนะคะ ร้อยเข็มและก็ได้ เย็บมุมให้มีขนาดเท่ากับฝาแก้ว หลังจากนั้นเย็บหูติดกับมุมค่ะ ก็จะติดเป็นแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำสบู่มะขามกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะละลายเบสสบู่ค่ะ 1 กิโลกรัมนะคะ หลังจากละลายได้เสร็จเป็นแบบนี้ เราก็จะใส่มะขามนะคะ มะขามของเราจะไม่เปียกจนเกินไปนะคะ ใส่มะขามเสร็จนะคะ เราก็จะเติม PG 20 กรัม ตามด้วยน้ำผึ้งรวง 2 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่หัวน้ำหอมต่างๆ ประมาณ 1 ขวดเล็กค่ะ หลังจากได้ส่วนผสมที่เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมนี้มาเทใส่เหยือกค่ะ เพื่อที่จะเทใส่ในแป้นพิมพ์นั่นเองค่ะ
ขั้นตอนการทำขนมโมเลนะคะ 1. นำแป้ง น้ำตาล เกลือ ใส่โถคนให้เข้ากัน จากนั้นใส่มาการีนลงไป นวดจนส่วนผสมเข้ากันแล้วก็รีดเป็นอันใช้ได้ค่ะ นำแป้งมารีดเป็นแผ่นยาว ความบางแล้วแต่ชอบเลยค่ะ กรีดแป้งที่รีดไว้กว้างประมาณ 3-4 เซนติเมตร แล้วเอาไปพันกล้วยที่ปอกเปลือกไว้ ตั้งไฟปานกลาง ปริมาณน้ำมันกะให้ท่วม จากนั้นรอให้ร้อน
หลังจากเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ เราขอปิดคลิปด้วยสองหนุ่มบอยแบนด์จากกลุ่มเรานะคะ
ครับสวัสดีก็ได้ของมามากมายครับอย่างเช่นก็หมูหิ้วแก้วนะครับ แล้วก็เป็นขนม
ขนมกล้วยโมเลนครับ
ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆวิทยากรทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆที่มาร่วมสนุกกันวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ